Sorry, again. Why are you smiling at the mirror, darling? Good one. <laughs> That's the answer. You know what? Yeah, I don't know what. That's why I said when especially. you have when you have auto thinking, objecting something, that is from your, like, your instinct and your habit. Sometimes you just think wrong and it's negative. But when you smile, it helps you adjust it. Maybe when you smile, after you smile, you come up with the better thinking, not your auto judgment on people that's why i keep smiling. i am about to have a bad thought about people. Uh, me? no, i should read something on the internet and then i feel like that. so i I have to keep smiling to adjust my thinking. i'll try the, I'll it myself. i love children's day. they're all so sweet. <laughs> <laughs> i want to pat them on the head. no, i want to kill them. <laughs> <laughs> ตอนนี้นะคะก็เป็นเวลา6โมงเย็นมาทำอะไรฮาร์ดล็อกมาหาเพื่อนสาวค่ะมาธุระที่พัทยาแล้วก็นัดเอามมาเจอที่ฮาร์ดล็อกเอาซิมมาส่งด้วยซิมมงคลหาเบอร์ให้เพื่อนอีกแล้วอุตส่าห์ว่าจะเลือกหาเบอร์แล้วนะเนี่ย <laughs> เป็นครั้งแรกในชีวิตที่เข้าโรงแรมฮาร์ดล็อกนะคะ แล้วค่ะหน้าที่ศิลานีตอนนี้ก็กลับไปที่บ้านนะคะดูแลสามีต่อนะคะเป็นไงบ้างแมวคิดถึงมามีไหมมามีไม่อยู่บ้านคิดถึงมามีไหมคะคิดถึงมามีไหมคะ ถึงกันไหมคิดถึงกันไหมเทคเกตกลับทุบไปมัมมี่มามี่ไปนอนแล้วนะไปนอนกับมามี่ไหมบายนี่นะคะคือสภาพพร้อมจะเข้านอนแล้วก่อนที่จะเข้านอนคีบำรุงที่โอ,อทาทาทุกอย่างเสร็จหมดเรียบร้อย โอก็จะลงจบสุดท้ายด้วยน้ำมันมะพร้าวค่ะเพื่อนเพื่อนเคล็ดลับของโันะคะน้ำมันมะพร้าวนี่ดีจริงๆเลยทั้งกินแล้วก็ทั้งทาเลยนะคะโอเค n ไนท์นะคะเพื่อนเพื่อนนอนหลับฝันดีนะคะเราเจอกันใหม่รอบวันพรุ่งนี้ค่ะ good ดไนท์